ครับบ่าวต้อมอีสานพลัดถิ่นพี่น้อง เก็บเห็ดฟางพี่น้องมันเฒ่าเบิดครับ เลยเพราะ สามที่ดอกแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็เป็นปลาอะโวคาโดแล้วพี่น้อง เจ้าเก็บเนี่ยนะครับ แดงเขาแถวใดแดง นี่ครับอะโวคาโดครับพี่น้องโอ้สุกแล้วนี่หว่ารถ เห็นไหมพี่น้อง ว้าหน่วยใหญ่ได้ว่ารถ โอ้ถิ่มแห้ง แดงเขาแถวใด
เราเห็ดตรงแรงก่อน
ใส่ ใส่แดง แดง ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเออ เดี๋ยวกำลังไปเอาเห็ดกัน งามๆเลยพี่น้อง เห็ดฟางอิสราเอลครับผม จุ่มๆกับมีครับ พอสมควรแล้วพี่น้องไป ต่อไปพี่น้อง ว่าได้อยู่พี่น้องมันนี่ฝนตกมันเปื่อยครับผม ใช่ ดอกบานนะ งามๆเลยพี่น้องนี่ ครับโอ้จูมงามดีแต่ว่าไปน้ำกันเนาะ นะพี่น้องพอได้ทูบแล้วครับ เป็นคนถือถุงอย่างเดียวครับพี่น้องวันนี้ มึงกล้องได้ไหมล่ะ โอ้โห งามเลยพี่น้อง เห็ดฟางครับเห็ดฟางอิสราเอล นี่เป็นหยังปิ่งตุบ แบบไป ไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่เด้เท่าบ่ เอาได้อยู่ ได้บ่ ให้เขามาตัดหญ้านี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ยเห็ดหยังแดงๆ พูดน่ะดอกมันใหญ่นึงเธอเลยอยู่ ใหญ่เลยพี่น้องเฒ่าครับเป็นเชื่อต่อไป <laughs> ไม่ค่อยมีแถว ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้เขามาตัดหญ้านี่เขาเก็บไปน้ำกันเอาวะ นี่เด้อดอกนึงไงเห็นหน่อยยังใหม่ๆ เท่าบ่ หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ครับ ป้าดอกงามแต่ดอกนี้ งามครับ มีอยู่ยัง ได้พอสมควรแล้วพี่น้อง เครื่องถุงนะครับ ฮะ เหรอ เห็ดหยังเลยพี่น้องกินบ่ได้มั้งเนี่ย บ่ เหี่ยวก็มี ให้เขาเหยียบมุนเบิดเนาะ เฮ้ยกำลังงามๆเลยตอนบ่ายน่ะจะออกแล้วนี่ทำนี่งามเลยไม่ไหม้ด้วยนี่ เห็ดหูหนูป่ะ ว้าว
ช่วงนี้หลายทั้งรถเหยียบทั้งหยังเบิดมันจุ่มขึ้นมาใหม่
แมน รถเหยียบมันเนาะ
อืม หลาย
แข็งอยู่นี่ ดอกมันยังแข็งอยู่
อันนี้แข็งล้นใหญ่ๆให้แข็ง
ไป ปลาดอก
ก็ดอกยังไง
จุ่มมือดิครับเนาะห่อจุ่มเนาะ
พวกแบงค์ปุ่นอ่ะที่เละเบิดน้องมัน
ไม่เขาหญ้าเครื่องตัดหญ้าตัด
อืม พวกแบงค์ปุ่นอ่ะเอาเบิดเนาะ
ฮะ
ฮะ
ดอกจุ่มบ่
เอ๊ะสามพัน ผู้มึงเดียวอ่ะคนมันเต็มเลย เห็นแก่ว่ะ
เออ เตรียมถุงอะไรเนี่ย เถาก็บ่เอา
เอาบ่เนี่ย
เดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยวคันเถาบ่เอาละล้างได้ก็เอาตัวอันนั้นบ่เอาดอกนั่น อืม เถาวะเถา เอาวะ เอาเบิด คือบ่เห็นตูมว่ะ ออกแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ตูมผู้อยู่ที่นี่แหมคือบ่เห็นว่ะ สวนอะโวคาโดพี่น้อง อะโวคาโดก็หลายครับผมปลาอะโวคาโดครับ แต่ผมบ่ค่อยมักกินหรอกพี่น้องอะโวคาโดมันดกคักพี่น้อง
นะสามลูก
ฮะ
สามหวาน
มันไม่สุกเว้ยไปหาไป ผมบ่มักกินพี่น้องอะโวคาโดหลายคักครับ อะโวคาโดอยู่อิสราเอลพี่น้อง เป็นป่าใหญ่เลยครับผมแม่นเบิดครับนี่ก็ป่าอะโวคาโดครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่ อยู่ภาคกลางของอิสราเอลพี่น้อง ว่าอีกแล้วทุกคน อู้ดอกมันอยากเฒ่าแน่ครับพี่น้อง บ่เอาดอกครับ เฒ่าโพดครับ หาดอกงามๆพี่น้อง มันถืกฝนพี่น้องมันอยากเปื่อยๆแน่ครับบ่เอาดอก บ่ได้ครับบ่ได้บ่เอา นี่ได้อยู่ครับเนี่ยงามๆเลย งามๆเลยพี่น้องเนี่ย <coughs> ครับผม โอเคครับดอกนี้ ถือว่าได้การ ปาดครับผมขาวๆเลยครับ ใส่ถุงพี่น้องอุ้ย ปล่อยเอาพี่น้องดอกนี้พอใส่ได้บ่ครับโอ้ดอกไงโอ้โอเคอยู่พี่น้องดอก ขาวดีอยู่ครับ ปัดขาพี่น้องตั้งล่างให้ ขี้ไร ได้เถ่าห้องกระบอกพี่น้อง เถ่าแห้งเขากินเลยครับมันเถ่าแห้งเหรอ เป็นเสือต่อไปพี่น้อง หลายอยู่พี่น้องส่วนมากมันที่บานเบิดครับ ตอนบ่ายๆคือที่เป็นจูมดีอยู่ผมว่า หาไปเรื่อยๆครับพี่น้องบานเขาแห้งเขาเบาครับ หลายแห้งพี่น้องโอ้ยส่วนมากมันบานครับผม เถ่าเอาไปกระแตกก็เลยพี่น้องเถ่าแห้งครับ ถือฝนพี่น้องโอ้เสียดาย เอาไปกระแตกขึ้นพี่น้องบ่เอาแล้วครับ เดี๋ยว บานเบิดพี่น้องเอ้ย ต้องมาตอนบ่ายๆครับมันจังสิ เถ่าแห้งครับบ่เอาดอก หลายอยู่ครับแต่หึงบานแห้ง บานไปแล้วพี่น้องเขามาสวยพอดครับ ฮะ เออ เดี๋ยว ตอน บ่ายๆจังหน่อยครับพี่น้องจังสิมาเอาใหม่ครับต้องสิจูมดี ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้านึงพี่น้องของอิสราเอล
เอาเบิดเลยเนาะ
ฮะ
เอาเบิด
อืม
หลายอยู่แต่ว่ามันเน่าเบิด
แต่พอได้ซุปอยู่ดอกพี่น้อง พอได้แกงอยู่ครับ มันบานเบิดบานเลี้ยวครับพี่น้องเห็ดฟางนี่ นี่ เกิดมาทำนี่ก็บานแล้วแดงเอา ตัดขายเนี่ยได้ป่ะโอ้เถ่าบ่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 ดอก
เน่าเบิดแล้วบ่ดอก ขา
เอาไปกับเปื่อยสิเนาะ
อืม ขาเปื่อยไปแล้ว หลายแบบนั้นน่ะ อืมเอา
เบิดแล้วมั้ง เราไปเอาอะโวคาโดอีกมั้ง
เดี๋ยวหาไม่ถูกเลย
อืมไปเฮ็ดหวานกินมานะ
อืม เขาก็นอน ผมไม่ไม่หรอก
พอป่ะ ได้อยู่ถ้ามันบอลทันสีน้ำตาล เนี่ยอันอยากได้สีขาวเห็นไหมแดง
เนื้อมันจังขากำลัง
นี่ไหม
กำลังหนุ่มเนาะ
อืม
สีขาวอันนี้มันออกนั่นแล้วมันถึงพ้นอะไรออก มองคุณเนี่ยเห็นสามเจ็บเนาะ เห็นบ่
เออ
ข้าวมันไป
มีบ่มีดอกเดียวนึง
ต้นนี้คือมันไม่ใบ
นี่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ถือฝนครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาเนาะมันได้ดีๆเขาจังเอา ได้บ่ดีเขาก็ ปล่อยเทียมเลยครับ ห้อยไก่มาเชียร์เหลียงไก่ปลามาแดง โอ้กระโดดพี่น้อง หลายครับผม เอาจบคลิปไปทำนี้นะพี่น้องเนาะ กลับบ้านแล้วครับผม